หล่อมากคู่จิ้นคนใหม่ของมารี บอกเลยงานดีเคมีเข้ากันได้ มาอีกหนึ่งเรื่องสำหรับละครเลดี้บานฉ่ำล่าสุดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เคาะลงจอต่อจากละครเพลงรักเจ้าพระยา ที่กำลังใกล้ลาจออีกไม่นานสำหรับเลดี้บานฉ่ำเป็นการพบกันครั้งแรกของตรี ภรภัทรและมารี เบิร์นเนอร์ ซึ่งถือว่าเป็นเคมีที่ใหม่และสมทบด้วยนักแสดงอีกคับคั่ง เลดี้บานฉ่ำเป็นเรื่องราวความรักความวุ่นวายของแก๊งสาวประเภทสองภายใต้ชื่อแก๊งเลดี้บานฉ่ำที่ลงขันรวบรวมเงินก้อนสุดท้ายที่มีเพื่อมาสานฝันให้ได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มโดยมีมารีเป็นตัวตั้งตัวตีจัดแจงและได้จ้างตรีช่างภาพหนุ่มที่เกลียดตุ๊ดมาถ่ายรูปบรรยากาศในงานให้แต่แล้วงานแต่งก็ล่มไม่เป็นท่าเมื่อเจ้าบ่าวตัวแสบหอบสินสอดพร้อมกล้องถ่ายรูปของตรีหนีหายไปกับชะนีกลางงานแต่งเอาดื้อๆการตามล่าหาเจ้าบ่าวตัวแสบจึงเริ่มต้นขึ้นกับภารกิจตามล่าเจ้าบ่าวตัวแสบพร้อมกับเรื่องราวของความรักมิตรภาพของแก๊งเลดี้บานฉ่ำติดตามความสนุกที่จะทำให้คุณหัวเราะทั้งน้ำตาได้ในเร็วๆนี้ค่ะ